สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับเรามาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกครับก็เป็นรายงานในเรื่องของเมสันกรีนวูดแล้วก็จาดอนซานโชนะครับซึ่งเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง เอส ไอ ที ซี ครับมีการระบุเล่นข่าว gossip กันออกมาซึ่งโอเคอาจจะมองได้ว่าสื่อเนี่ยมีความน่าเชื่อถือที่ไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเราดูกระแสภาพรวมมันก็น่าฟังมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับรายงานเนี่ยมีการระบุนะครับว่าทางสโมสรแมนยูภายใต้ทีมงานชุดใหม่มีแนวคิดว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับจะมีการปล่อยนักเตะที่มีการปล่อยยืมตัวแบบถาวรครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งนักเตะทั้งสองรายเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีปัญหาดราม่ามาก่อนหน้านั้นนะครับคนแรกเนี่ยก็คือเมสันกรีนวูดนะครับที่มีเรื่องราวนอกสนามแล้วก็ทางสโมสรก็มีการจัดการแล้วก็ปล่อยยืมตัวไปให้กับเกตาเฟ่ใช้งานในช่วงฤดูกาลนี้แบบยืมตัวซึ่งเกตาเฟ่เนี่ยก็อยากให้กรีนวูดอยู่กับทีมต่อไปไม่ว่าจะในรูปแบบเซ็นแบบถาวรหรือยืมตัวนะฮะขณะที่บาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดก็สนใจที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมเช่นกันในรูปแบบยืมตัวแต่เกตาเฟ่สนใจดึงไปแบบถาวรนะครับซานโชมีปัญหาดราม่าเช่นเดียวกันกับทางเทนฮากซึ่งถ้าจะกลับมาก็ต้องมีการเคลียร์ใจกันหรือตามกระแสข่าวที่มีการรายงานกันออกมาไม่กี่วันก่อนก็คือเงื่อนไขเดียวเอริกเทนฮากต้องออกไปซานโชถึงจะยอมกลับมาเล่นให้กับแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับแมนยูก็เลยมองว่าถ้าเกิดมันเป็นอยู่แบบนี้นะครับเคลียร์ปัญหาไม่ได้กรีนวูดกลับมาก็กลัวว่าแฟนบอลบางกลุ่มไม่เห็นด้วยนะครับภายในสโมสรเสียงแตกบางกลุ่มเห็นด้วยบางกลุ่มไม่เห็นด้วยประเด็นของเจดอนซานโชถ้าเกิดเทนฮากอยู่ต่อซานโชไม่กลับมาเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยมองว่างั้นมีการพิจารณาขายแบบถาวรไปเลยดีกว่าทั้งสองรายครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะโอกาสแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับคือตามรายงานกระแสข่าวอาจจะเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเรารวบรวมข้อมูลก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งคู่มีกระแสข่าวเรื่องของการย้ายทีมแบบถาวรมานานหลายเดือนแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงนะครับนะก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องของเมสันกรีนวูดแล้วก็เจดอนซานโชที่อาจจะถูกขายแบบถาวรออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นอกเหนือจากนั้นครับมีข้อมูลที่น่าสนใจ จากเว็บไซต์ฟุตบอลอย่างทีมทอล์กเขาก็ได้ไปนำข้อมูลสถิติมาพูดถึงกันครับโดยที่ทีมทอล์กบอกว่านักเตะแมนยูเอาสักประมาณ สิบเอ็ด อันดับครับนักเตะแมนยูที่มีการรับค่าจ้างสูงนะครับแต่ว่าเรื่องของผลงานในช่วงหลังเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็เม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าซึ่งทำให้เราจะได้เห็นกระแสข่าวว่าพอเซอร์จิมเข้ามาเนี่ยแมนยูจะเริ่มมีการปรับเกี่ยวกับเพดานค่าเหนื่อยให้มันลดลงมากกว่าเดิมปรับเรื่องของรายจ่ายให้มันลดลงมากกว่าเดิมมากกว่านี้ครับหลายเท่าเลยนะฮะนักเตะบางรายที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงก็อาจจะมีการปรับสัญญากันไปหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดมีการต่อสัญญาฉบับใหม่หรือนักเตะบางรายค่าเหนื่อยสูงแต่ผลงานไม่ดีก็อาจจะมีการพิจารณาการขายไปเลยในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อตัดปัญหาเพื่อเป็นการลดเรื่องของรายจ่ายค่าเหนื่อยในแต่ละปีค่าเหนื่อยรายปีของแมนยูเยอะกว่าซิตี้อาร์เซนอล Liverpool แล้วก็ chelsea นะครับจุดนี้ครับมันเป็นจุดที่มองอย่างนี้ครับว่าซิตี้จ่ายค่าเหนื่อยสูงก็จริงแต่ซิตี้เขาประสบความสำเร็จถูกไหมครับอาร์เซนอลก็สูงแหละแต่ว่าหลังๆเนี่ยผลงานดี Liverpool ค่าเหนื่อยแตกต่างจากแมนยูก็จริงแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากสุดท้าย Liverpool เขาก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นการจ่ายเม็ดเงินไปเป็นเม็ดเงินค่าเหนื่อยในแต่ละปีแล้วก็มหาศาลเนี่ยทีมเหล่านี้มันเกิดความคุ้มค่าแต่แมนยูเนี่ยจ่ายไปแพงแต่เรื่องของผลงานที่ได้รับจากนักเตะที่มีการรับค่าเหนื่อยสูงเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องมันไม่สม่ำเสมอนะครับคือคุณจ่ายไปเยอะคุณก็น่าจะได้เรื่องของการประสบความสำเร็จเกี่ยวกับถ้วยใบใหญ่มาบ้างนะครับแต่แมนยูไม่ได้เลยถูกไหมฮะส่วนใหญ่ก็เป็นถ้วยเล็กๆอ่ะนะครับทีนี้ครับมีใครบ้างก็มีคาเซเมโร่ครับรับอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของสโมสรนี่แหละนะฮะแมนยูเซ็นเข้ามาค่าตัวก็สูงถูกไหมฮะซีซั่นแรกผลงานดีแต่ว่าต้องยอมรับว่าซีซั่นเนี้ยผลงานคาเซเมโร่หดหายไปมีความแตกต่างจากซีซั่นก่อนอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยจะอยู่ในข่ายที่เซอร์จิมอาจจะมีการพิจารณาการขายไปเลยไหมเนื่องจากคาเซเมโร่ผลงานหายไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับอายุเริ่มมากค่าเหนื่อยก็ร้อนแรงนะครับซัมเมอร์นี้อาจจะโดนพิจารณาก็ได้แล้วต่อมาครับเจดอนซานโชไม่ต้องคอมเมนต์อะไรมากมายถ้าเกิดยังเป็นอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เทนฮากได้ไปต่อหรือเทนฮากไม่ได้ไปต่อแต่มองได้ว่าภาพรวมเนี่ยเข็นไม่ขึ้นแล้วก็มีโอกาสส่วนหนึ่งก็คือเป็นการลดภาระรายจ่ายค่าเหนื่อยต่อปีด้วยนะครับก็ล้มเหลวสำหรับเจดอนซานโชครับแต่ก็มีการตัดปัญหาไปเลยดีกว่านะครับดีกว่าฝืนใช้ฝืนจ่ายนะครับถ้าเกิดมันไม่ใช่จริงๆนะแล้วต่อมาราฟาเอลวารานนะครับก็มีช่วงที่ดีอยู่บ้างแล้วก็ช่วงที่ย่ำแย่ก็มีครับรับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะเป็นเบอร์ต้นนั่นแหละแต่วารานเนี่ยจุดสนใจ ปัญหาหลักก็คือเขามีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังๆมานี้มีปัญหาเรื่องของความฟิตเจ็บบ่อยมากๆนะครับจุดเนี้ยก็เลยอยู่ในข่ายที่อาจจะถูกพิจารณาเรื่องของการขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อเป็นการลดภาระรายจ่ายค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นะครับซึ่งวารานก็สัญญาจะหมดด้วยส่วนหนึ่งนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่จะแยกทางกันในข่ายของแรดฟอร์ดนะครับรับอยู่ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ซึ่งก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับในรายของแรดฟอร์ดเนี่ยผลงานถ้าเกิดเป็นอยู่แบบนี้แน่นอนครับว่าแฟนผีส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการเชียร์ค่อนข้างเยอะแหละอยากให้แรดฟอร์ดออกจากทีมไปนะครับเพราะว่าเรื่องของผลงานเรื่องของภาษากายอะไรต่างๆส่วนใหญ่ครับแฟนผีไม่ค่อยชอบนะฮะบางทีการย้ายของแรดฟอร์ดอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้แรดฟอร์ดกลับมาร้อนแรงอีกครั้งก็ได้แต่ในเรื่องของแรดฟอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสการย้ายยัง ห้าสิบห้าสิบ นะครับเรื่องนั้นก็ยังระบุแบบชัดเจนไม่ได้เมื่อเทียบกับพวกวารานซานโชแล้วก็คาเซเมโรมาร์ซิยาลรายนี้ไปแน่นอนนะครับรับอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะฮะโอกาสไปสูงอยู่แล้วนะครับสัญญาจะหมดด้วยก็จะเป็นการลดรายจ่ายได้เป็นอย่างดีนะครับเมสันเมาส์รับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ต่อสัปดาห์นะครับก็ถือว่าเมสันเมาส์แน่นอนครับว่ายังคงไม่โดนขายแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่งย้ายมาแล้วก็ยังพิสูจน์ตัวเองยังได้รับโอกาสแบบไม่ต่อเนื่องด้วยส่วนหนึ่งก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปอีกสักหนึ่งซีซั่นหรือสองซีซั่นเป็นอย่างน้อยนะครับค่อยตัดสินใจกันแต่ก็ถือว่าไม่แรงเกินไปเมื่อเทียบเท่ากับพวกรายชื่อบนๆนะบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ถือว่าระดับหนึ่งครับพอๆกับเมสันเมาส์ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งบรูโน่เนี่ยก็ไม่น่าจะโดนขายนะฮะเพราะว่าลงเล่นทุกเกมอาจจะมีบางช่วงที่ผลงานไม่ดีจริงๆแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทีมเนี่ยก็ต้องการบรูโน่ต้องการผู้เล่นประเภทแบบนี้เพื่ออยู่ในทีมในสนามนะครับก็เป็นนักเตะที่น่าจะไม่โดนขายอยู่แล้วนะฮะบวกกับเมสันเมาส์ด้วยแล้วก็อันโตนี่ครับ สองแสน ต่อสัปดาห์นะฮะรายนี้ยังคงแบบคล้ายๆกับแรดฟอร์ดนะครับเนื่องจากตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยก็ยังมีผลงานที่ไม่มีความโดดเด่นแบบต่อเนื่องแล้วกันนะครับต้นแรกๆดูที่จะมีทิศมีทางที่ดีแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยผลงานก็ดีบ้างไม่ดีบ้างซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในทิศทางที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มักจะมีกระแสข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมด้วยนะครับซึ่งก็อยู่ในข่ายที่ว่ามีโอกาสทั้งอยู่แล้วก็ย้ายเหมือนกันฮันนี่แม็กไกวร์ครับรับอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งรายนี้ยังคงอยู่ในข่ายแบบ ห้าสิบห้าสิบ นะครับคือจริงๆแล้วแม็กไกวร์เนี่ยโดนพิจารณาปักป้ายขายตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ย้ายนักเตะอยากอยู่ต่อนะฮะแล้วก็ซัมเมอร์นี้ก็มีข่าวเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าในช่วงเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเจ้าตัวกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งนะฮะก็เลยทำให้มีโอกาสจะอยู่กับทีมต่อไปด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนขายด้วยเช่นเดียวกันเอริกเซนครับรับอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะก็มีโอกาสย้ายอยู่แล้วเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วนะครับอายุเริ่มมากความฟิตอะไรต่างๆก็ถดถอยลงไปแบบเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสไปเหมือนกันครับเพื่อเป็นการลดเรื่องของรายจ่ายค่าเหนื่อยนะครับลุคชอ หนึ่งแส นห้าหมื่น ต่อสัปดาห์นะครับก็รายเนี้ยถ้าเกิดไม่เจ็บก็ผลงานดีครับเป็นตัวหลักแต่มันเสียตรงที่ว่าเจ็บบ่อยเท่านั้นเองครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปอยู่ดีนะครับสำหรับลุคชอนะนี่คือลิสต์รายชื่อนักเตะนะครับสิบเอ็ดคนที่มีเรื่องของรายรับค่าเหนื่อยสูงเป็นอันดับต้นๆของทางสโมสรแล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมอย่างที่บอกกันไปครับแมนยูมีการจ่ายค่าเหนื่อยสูงกว่าทางทีมชั้นนำที่แบบอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์อีกนะฮะทั้งๆที่แมนยูก็ไม่ได้แบบมีเรื่องของการลุ้นแชมป์ผลงานดีแต่ค่าเหนื่อยเนี่ยมันสวนทางกันนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากส่วนประเด็นของทางเคเรนแมคเคนนานะครับก็มีข้อมูลออกมาจากไซมอนเกรสันนะครับอดีตผู้จัดการทีมของลีดยูไนเต็ดแล้วก็ซันเดอร์แลนด์นะครับเขาก็บอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะถ้าเคเรนแมคเคนนากุนซือของแอปสวิชทาวน์ได้รับข้อเสนอจากสโมสร Manchester United นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแมคเคนนามีกระแสข่าวกับแมนยูจริงๆนะกระแสข่าวอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับพวกพอเตอร์เซาเกตนะฮะหรือซีดานอะไรหรอกนะฮะแต่ว่านับเป็นว่าเป็นกระแสข่าวแล้วกันครับแมคเคนนาก็เป็นคนที่มีความรู้ภายในสโมสรเป็นอย่างดีเคยทำงานกับแมนยูมาในชุดเยาวชนแล้วก็เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่นะครับณปัจจุบันคุมแอสวิตแล้วก็ทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมาก perfect เลยแหละนะครับซึ่งทางไซมอนเนี่ยเขาก็มองว่าสิ่งที่แมคเคนนาทำกับแอสวิตเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อนะการทำงานที่ยอดเยี่ยมของแมคเคนนาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมแห่งปีได้เลยนะครับในลีกรองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและให้ดูแนวทางการทำทีมของแมคเคนนาครับนักเตะทุกคนเล่นด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยมครับมีสปิริตทีมที่ดีนักเตะทุกคนรู้ว่าพวกเขาเนี่ยควรที่จะทำอะไรมีบทบาทอย่างไรนะครับแล้วก็สนุกกับวิธีการเล่นอย่างชัดเจนในแต่ละเกมนะครับส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวในอนาคตของแมคเคนนาซึ่งมีข่าวกับแมนยูเนี่ยดูเหมือนว่ามันยังเร็วเกินไปหน่อยนะครับที่แมคเคนนาจะไปรับงานที่สโมสรแมนยูนะครับถึงแม้ว่าแมคเคนนาจะทำผลงานโดดเด่นกับแอสวิตพาแอสวิตเลื่อนชั้นได้ก็จริงแต่มันยังเร็วเกินไปที่เจ้าตัวจะไปจับงานใหญ่โดยการเป็นกุนซือผู้จัดการทีมแหละหัวเรือใหญ่ในการทำหน้าที่คุมทัพ Manchester United นะครับบนพื้นสนามของแมนยูมันยังเร็วเกินไปหน่อยนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะแต่ถ้าเกิดคุมแอสวิตเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าความกดดันเนี่ยมันไม่เยอะขึ้นไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงแต่แอสวิตเนี่ยความกดดันมันน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดไปรับงานแมนยูในตอนนี้มันยังเร็วเกินไปหน่อยไหมนะฮะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยการไปแมนยูในตอนนี้อาจจะพังก็ได้เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างหลายคนนะครับไซมอนกล่าวต่อนะครับว่าอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นเรื่องน่าแปลกใจก็คือถ้าเกิดแมนยู ยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆเนี่ยมันแปลกใจตรงที่ว่าแมคเคนน่ายังมีประสบการณ์ที่ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับในแบบเวทีระดับสูงนะมันจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไมแมนยูเนี่ยไม่ได้มีการหาคนที่มีประสบการณ์แล้วก็พร้อมมากกว่านั้นนะครับแต่เข้าใจได้ว่าถ้าเกิดข้อเสนอมาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับข้อเสนอเนี่ยมันก็บอกปัดยากครับอยู่ดีๆทีมอย่าง Manchester United นะครับยื่นข้อเสนอกันเข้ามาคุณก็ต้องรับฟังอยู่แล้วนะฮะมันก็เป็นเรื่องยากที่จะบอกปัดนั่นแหละนะครับซึ่งทางไซมอนเขาก็มองว่าตอนนี้แมคเคนน่าทำผลงานโดดเด่นกับแอสวิตเนี่ยก็มั่นใจว่าอยากให้แมคเคนน่าอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับแล้วก็พาทีมขึ้นไปเล่นในลำดับต่อไปในลีกสูงสุดนะฮะคือมันยังแบบไม่มีเหตุผลมากพอที่แมคเคนน่าจะต้องรีบย้ายจากแอสวิตเนี่ยไปคุมทัพสโมสร Manchester United นะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์มาอยู่แล้วบ้างภายในสโมสรแมนยูก็ตามนะครับอ่ะก็ข้อมูลประมาณนี้นะฮะเหตุผลที่ว่าทำไมแมคเคนน่าถึงมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูทำไมมันดูน่าสนใจและถึงเวลาหรือยังที่แมคเคนน่าจะไปรับงานสโมสรแมนยูได้ในอนาคตนะครับแฟนผีคอมเมนต์มาดูนะครับว่าน่าสนใจไหมนะครับคือมันก็มีกุนซือหลายๆคนนะที่ไม่ได้แบบมีประสบการณ์มากพอแต่ว่าพอมาคุมทีมใหญ่ๆเนี่ยก็ทำได้ดีก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับในโลกของฟุตบอลเนี่ยแต่อย่างที่ไซมอนบอกไปครับก็คือมันดูที่จะอันตรายไปหน่อยไหมเพราะว่าแมคเคนน่าประสบการณ์การเป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวแล้วก็คุมทีมใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยมีนะฮะการไปก็อาจจะพังก็ได้พังแล้วแล้วก็ดับไปเลยก็มีนะครับต้องระวังจุดนี้เหมือนกันกำลังเป็นช่วงขาขึ้นพอดีนะเออก็รอติดตามกันนะครับเพราะว่าความกดดันมันสูงด้วยส่วนเรื่องของคาเซเมโร่ครับมีข้อมูลจากราฟาเอล เลอิสนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของฝั่งบราซิลนะฮะจากสื่ออย่าง ยู โอ แอล นะครับโดยที่เลอิสเนี่ยบอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาการขายคาเซเมโร่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียยูเวนตุสนะครับแล้วก็ทีมจากลีกบราซิลที่ให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับก็ต้องบอกว่าตามข้อมูลเนี่ยคือตอนนี้คาเซเมโร่ไปสามสิบสองปีแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับอาจจะทำให้คาเซเมโร่อยู่ในตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูอาจจะมีการพิจารณาการขายก็ได้อะไรประมาณนั้นครับซึ่งถ้าเกิดคาเซเมโร่ต้องการอยู่ในเวทีระดับท็อปต่อไปตัวเลือกมันก็ต้องเป็นอิตาลีแหละนะฮะก็คือยูเวนตุสนะครับที่แสดงความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคาเซเมโร่อยากร่ำรวยมากขึ้นกว่านี้รับเรื่องของออปชั่น หนักๆค่าเหนื่อยสูงๆนะครับก็ต้องเป็นลีกซาอุนี่แหละที่สนใจคาเซเมโร่มาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับอีกปลายทางจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลับไปลีกบราซิลนะฮะแต่ว่าลีกบราซิลจะติดตรงที่ว่าพวกเขาไม่มีเงินมากพอในการจ่ายค่าเหนื่อยคาเซเมโร่นั่นเองนะครับที่มีเม็ดเงินค่าเหนื่อยระดับสูงแต่ถ้าเกิดคาเซยอมลดค่าเหนื่อยไปลงแบบหลายเท่าเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับจุดนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะมีโอกาสเป็นไปได้ครับสำหรับข้อมูลจากฝั่งของบราซิลนะฮะส่วนในเรื่องของจอห์นโจสคาวินี่ครับตามข้อมูลจากตุโตเมกาโตครับมีการระบุว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่สามารถย้ายออกจากอตาลันตาได้นะครับคืออตาลันตาเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแหละนะฮะนักเตะหลายคนครับที่เป็นนักเตะฟอร์มดีของอตาลันตาแล้วก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปโดยเฉพาะแมนยูเนี่ยก็มีข่าวอย่างเช่นคูปไมเนอร์แอนเดอร์สันนะครับสคาเวนี่อย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นที่สนใจของแมนยูนักเตะสามรายดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีค่าตัวที่ต้องมากกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร ห้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยน่าจะเป็นราคาเริ่มต้นนะครับต้อง ห้าสิบ ล้านยูโรบวกบวกขึ้นไปแล้วก็การทำดีลต้องเป็นการทำดีลการพูดคุยการเจรจาในช่วงต้นๆของตลาดหรือกลางๆของตลาดนะฮะไม่เกินกลางๆตลาดแล้วกันถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงท้ายๆตลาดการขายนักเตะรายนี้จะปิดโอกาสทันทีเพราะว่าอตาลันตาเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะไปเจรจาในช่วงท้ายๆของตลาดเพราะว่ามันจะวุ่นวายเวลาน้อยแล้วก็การประเมินเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันก็อาจจะมีการพูดคุยที่แบบไม่ลงตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันต้องคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆครับต้นตลาดจนถึงกลางตลาดเวลาประมาณนี้นะฮะถ้าท้ายตลาดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอตาลันตาเขาก็ต้องมีการมองหาตัวแทนด้วยส่วนหนึ่งต้องเข้าใจพวกเขานะครับโดยที่ถ้าเกิดมองทางออกเนี่ยมองทีมที่สนใจนักเตะสามรายดังกล่าวในลีกเดียวกันเนี่ยก็คือมียูเวนตุส นาโปลี อินเตอร์มิลานคือสามทีมดังกล่าวเนี่ยสนใจนะแต่ว่าสามทีมดังกล่าวเนี่ยต้องมองว่าถ้าเกิดมาในเรื่องของค่าตัวระดับเนี้ยห้าสิบล้านยูโรขึ้นไปเนี่ยทีมเหล่านี้คิดหนักนะครับเพราะว่าโดนกฎการเงินตามจี้อยู่เหมือนกันนะครับทำให้มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงที่ทั้งสามคนถ้าจะย้ายนะจะเป็นการย้ายออกไปนอกลีกนอกเหนือจากลีกอิตาลีมากกว่านะครับก็อาจจะเป็นอังกฤษสเปนนะครับหรือฝรั่งเศสเยอรมันอะไรประมาณนั้นนะที่เป็นลีกชั้นนำนะฮะแต่ว่าปลายทางเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่น่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพราะว่าอย่างคูปไมเนอร์เนี่ยหลายทีมในอังกฤษสนใจแอนเดอร์สันก็เช่นเดียวกันสคาเวนี่เนี่ยก็มีทั้งซิตี้มีแมนยูนะครับสนใจเหมือนกันข้อมูลตามนี้นะครับนะส่วนเรื่องราวของเจสันวิลค็อกครับมาเพิ่มเติมกันหน่อยจากคลิปเมื่อประมาณช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับเจสันวิลค็อกกับประเด็นของโทซินแนวรับของทางฟูแล่มนะครับผมให้ข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะฮะแบบสรุปรวบรัดแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเอามาขยายเพิ่มเติมให้รับฟังกันต่อสำหรับในรายของเจสันวิลค็อกกันก่อนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่มีการรายงานกันออกมาก็การดึงวิลค็อกเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นแผนการแผนงานในการปรับปรุงสโมสรเบื้องหลังแหละทำให้ เบื้องหลังของทางสโมสรดีขึ้นนะครับหาคนที่มีความรอบรู้ทางด้านฟุตบอลเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตการแนะนำของโอมาเบอร์ราดาด้วย ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูนะฮะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้แบบเข้ามาทำงานแบบอย่างเป็นทางการนะแต่ก็เชื่อได้ว่าอาจจะมีการแนะนำแหละเบื้องหลังนะฮะโดยที่วิลค็อกทำงานกับซิตี้มาราวๆสิบเอ็ดปีได้เราทราบกันดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่กับชุดเยาวชนนะครับแล้วก็พาทีมชุดเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีคว้าแชมป์ระดับชาติแล้วก็เป็นรองหรือเข้ารอบรองชิงชนะเลิศ เอฟ เอ Youth ครับสองครั้งนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้มาเป็นผู้อำนวยการ Academy ของทางซิตี้ในปี สองพันสิบ นะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับเขาก็ถูกเซาแธมป์ตันดึงตัวมาแล้วก็ได้มีการสร้างนักเตะเยาวชนขึ้นมานะครับได้มีการพัฒนาเบื้องหลังของเซาแธมป์ตันได้มีการผลักดันนักเตะเยาวชนนะครับซึ่งก็มีนักเตะอย่างกาวินบาซูนูนะครับโรเมโอราเวียที่ช่วงหนึ่งก็เป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงแล้วก็ณปัจจุบันอยู่กับ chelsea ไปแล้วนะครับมีแซมเอโดซี่นะครับแล้วก็ฮวนลาริโอนะครับก็อยู่ในการดูแลหรือว่าการสร้างสรรค์ของเจสันวิลค็อกเหมือนกันตอนที่วิลค็อกเนี่ยมาที่เซาแธมป์ตันแล้วนะครับส่วนตอนอยู่กับทางซิตี้ก็อย่างที่เราได้ทราบกันแหละมีพวกโฟเดนพวกออสการ์บ๊อบโคพาเมอร์ก็อยู่ในผลผลิตหรืออยู่ในการดูแลของวิลค็อกเหมือนกันนะครับทางวิลค็อกเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์นะว่าตอนที่เขาย้ายมาเซาแธมป์ตันเนี่ยเขาจะไม่เอาวิธีการทำงานแบบซิตี้เข้ามาใส่เนื่องจากว่าเขาก็มีแนวความคิดเป็นของตัวเองเขาก็มีโปรเจกต์อยู่ในหัวว่าเซาแธมป์ตันกับซิตี้มันไม่เหมือนกันครับเซาแธมป์ตันมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งทรัพยากรอะไรต่างๆมันก็อีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับจูนในอีกรูปแบบหนึ่งพูดง่ายๆครับว่าดีเหมือนกันแต่ว่าน่าจะดีคนละแบบซิตี้เขาก็มีแนวทางอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีเซาแธมป์ตันที่เขามาเขาก็มองว่ามันก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันจะดีคนละแบบไปทางซิตี้แล้วกันนะครับจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเนี่ยเตรียมติดตั้งให้ต่อมานะครับพอเข้าสู่เรื่องของโทซินโทซินเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแมนยูเนี่ยก็กำลังมองหาเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ในรายของโทซินเนี่ยแนวรับของฟูแล่มก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเช่นเดียวกันนะครับณปัจจุบันครับโทซินเนี่ยวัยยี่สิบหกปีแล้วนะครับเขาออกจากชุดเยาวชนของทางซิตี้ในปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากที่มีการโดนปล่อยยืมตัวไปร่วมทีมเวสต์บอมนะครับแล้วก็แบล็กเบิร์นแล้วก็ตอนนี้มาเป็นตัวหลักในการทำทีมของมาโกซิวาและเรียบร้อยที่ฟูแล่มแล้วก็ผลงานดีแบบต่อเนื่องจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าโทซินเนี่ยสัญญาจะหมดแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เขามีเรื่องของกระแสข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในอังกฤษรวมไปถึงแมนยูเรานี่แหละฟูแล่มก็เตรียมที่จะพยายามครั้งสุดท้ายในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เพื่อรั้งให้เด็กคนนี้อยู่กับทีมต่อไปนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากมากๆแล้วนะฮะเพราะว่ามันกับนักเตะเนี่ยมีความสนใจความต้องการอยากที่จะไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่านี้นะครับแนวรับรายนี้ครับตอนอยู่กับวิลค็อกในชุดเยาวชนของทางซิตี้เนี่ยนะฮะลงเล่น เอฟ เอ Youth Cup ไปสิบเกมนะครับแล้วก็มีโอกาสลงเล่นใน รอบชิงชนะเลิศถึง สอง นัดนะฮะในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ สิบหก นะครับก็มีการเจอกับรุ่นๆกับเมสันเมาส์แทมมี่อับราฮัมแล้วก็ฟิคาโยโทโมรินะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ chelsea นะสามคนนั้นอยู่ chelsea อยู่เลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นทางโทซินเนี่ยอยู่กับทางซิตี้นะครับณปัจจุบันครับโทซินอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเทียบเท่ากับสามคนที่กล่าวมาของทาง chelsea ฮะแต่ว่าถ้าเกิดการย้ายออกจากฟูแล่มเนี่ยอาจจะทำให้โทซินเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็มีการพัฒนาเทียบเท่ากันกับสาม list รายชื่อดังกล่าวของทาง chelsea ที่ตอนนี้เมสันเมาส์มาอยู่แมนยูละนะฮะแล้วก็โทโมริก็ไปอยู่ลีกอิตาลีอับราฮัมก็ไปอยู่ลีกอิตาลีเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีชื่อเสียง up ขึ้นมาซึ่งโทซินอาจจะอยู่ในรูปแบบแบบนั้นที่มีการ up ชื่อเสียงพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดย้ายทีมมาอยู่กับแมนยูหรืออีกหลายทีมที่สนใจที่เป็นทีมชั้นนำนะครับสำหรับแมนยูครับมีนักเตะที่อายุเกินสามสิบปีนะฮะอีแวนแม็กวาร์ลินเลิฟแล้วนะครับก็อยู่ในข่ายนะครับคือเอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยอายุเริ่มมากแล้วกันเกี่ยวกับแนวรับของแมนยูนะฮะคือเดนเลิฟเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีในรายของราฟาเอลวารานถูกไหมฮะที่ก็อายุเริ่มมากนะครับค่าเฉลี่ยพูดง่ายๆครับว่าค่าเฉลี่ยแนวรับของแมนยูเนี่ยอายุเริ่มมากเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่แมนยูต้องการกองหลังที่แบบอายุน้อยเข้ามาอายุที่อยู่ในช่วงแบบพอเหมาะพอเจาะนะครับอย่างโทซินนี่แหละอายุยี่สิบหกปีนะครับแล้วก็อาจจะมาเป็นส่วนเสริมมาร่วมเล่นกับทางวิลลี่กาบาร่าก็ได้ในอนาคตข้างหน้านะครับมาร์ติเนสอย่างเงี้ยก็อยู่ในข่ายที่ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็อยู่ในส่วนที่เป็นกองหลังชุดใหม่ของแมนยูในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแน่นอนครับว่าเจอราร์ดแบรนเวตก็อยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูสนใจแต่ว่าในรายดังกล่าวคือตอนนี้เราจะได้เห็นว่าแมนยูเริ่มที่จะกังวลเกี่ยวกับเม็ดเงินที่ต้องใช้ซื้อกับทางเจอราร์ดแบรนเวตนะครับเนื่องจากมันมีราคาค่าตัวที่สูงเกินไปนะครับสำหรับแบรนเวตนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมามองที่โทซินเนี่ยถือว่าเม็ดเงินในการใช้ดึงนักเตะรายนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะครับท่ามกลางตอนนี้แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องจัดสรรทางด้านเม็ดเงินทำ balance ทางด้านการเงินเนี่ยโทซินเนี่ยถือว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจส่วนหนึ่งที่ทำให้ดีลนี้อาจจะง่ายขึ้นก็คือวิลค็อกเคยทำงานกับโทซินมาแล้วนะฮะทำให้อาจจะใช้วิลค็อกเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในการโน้มน้าวให้เด็กคนนี้ย้ายมาทำงานที่ Manchester United ก็ได้มาลงสนามที่แมนยูก็ได้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะฮะต้องย้ำมันก่อนยังมีนิวคาสเซิลยังมีสเปอร์ยังมีอีกหลายสโมสรในลีกอังกฤษนี่แหละให้ความสนใจนะครับคือโทซินเนี่ยประสบการณ์ในเวทียุโรปอาจจะไม่ได้มีการสัมผัสถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ประสบการณ์ในอังกฤษเนี่ยเขาก็มีพอสมควรแล้วนะครับนะกับทางฟูลแลมแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูต้องการโทซินต้องรีบตัดสินใจนะฮะเพราะว่าพอมีของดีนะครับแล้วก็เป็นของดีที่ ราคาถูกของดีที่แบบได้มาฟรีๆเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีการแข่งขันกันค่อนข้างเยอะนะครับโทซินอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดและก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่ที่สุดนะครับคือเป็นตัวเลือกที่พอใช้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแมนยูควรเดินที่จะเข้าไปหาเหมือนกันนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะนะครับแล้วก็เรามีเจสันวิลค็อกที่คือแบบเป็นคนที่คอยหนุนโทซินมาก่อนนะฮะทั้งเรื่องของการที่ให้โทซินเรียกโทซินมามาคุยเป็นการส่วนตัวแล้วก็มอบแขนกัปตันทีมทำให้นักเตะเนี่ยรู้สึกดีเป็นอย่างมากในตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะเอาจุดนี้มาเชื่อมโยงกันฉะนั้นแมนยูควรเดินเข้าไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วนประเด็นปิดท้ายก็คือเรื่องของเจดอนซานโชนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องของสัญญาเรื่องของค่าจ้างแล้วก็อนาคตของเจดอนซานโชจะเป็นอย่างไรนะครับมาปิดท้ายกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันข่าวแรกเนี่ยจะเป็นซานโชกับเมสันกรีนวูดนะฮะแต่ปิดท้ายเนี่ยจะเป็นของเจดอนซานโชล้วนๆซึ่ง เอ็ม เอ เอ็น ครับโดยเป็นสกู๊ปของไคเฟอร์แมคโดนัลล์นะครับเขาก็ได้มีการคอมเมนต์กันออกมาแมนยูมีการเซ็นเจดอนซานโชเข้ามาในราคาประมาณเจ็ดสิบสามล้านปอนด์นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็มีการคาดหวังให้เจดอนซานโชเนี่ยมีเรื่องของการทำผลงานแบบโดดเด่นเป็นส่วนสำคัญของทีมได้ในแบบอนาคตนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าย้ายเข้ามาเนี่ยเรื่องของการลงสนามแล้วก็ผลงานความต่อเนื่องเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเจดอนซานโชผ่านการอยู่กับกุนซือมาราวๆสี่คนนะครับโอเลกุนาโซชาไมเคิลคัลลิกลาฟลังนิกแล้วก็เอริกเทนฮากแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้มเหลวหมดเลยนะครับก็คือผลงานเนี่ยไม่ได้ดูแบบเปรี้ยงป้างเลยแม้กระทั่งเทนฮากครับที่มีการแบบว่าให้แบบไปชุบตัวมาเลยนะครับมีการแบบแยกซ้อมไปเรียกอะไรเก่าๆไปเรียกแบบเรื่องของฟอร์มกันดีๆเนี่ยกลับมาแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็สุดท้ายก็มาลงเอยที่การที่เจดอนซานโชต้องย้ายออกจากทีมไปในรูปแบบการยืมตัวนะครับช่วงนี้ครับจะมีกระแสข่าวว่าเจดอนซานโชเนี่ยเริ่มที่จะมีความมั่นใจกลับมาแล้วนะครับฟอร์มการเล่นเก่าๆก็เริ่มที่จะมีทิศมีทางเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังจากที่โดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางดอร์ทมุนด์นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เขาก็ยังคิดหนักในการเซ็นสัญญาแบบถาวรกับเจดอนซานโชอยู่ดีนะครับเนื่องจากดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาก็สู้ไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินที่จะต้องจ่ายอย่างเช่นเม็ดเงินค่าตัวค่าตัวเนี่ยยังพอไหวแต่ว่าเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยที่รับอยู่ประมาณ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยนะฮะหรือบางสื่อบอกว่า สามแสน กว่าๆเนี่ยนะครับสัญญาจนถึงปี สองพันสิบหก เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยมาสูงเกินไปจุดนี้ครับเป็นจุดที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยอยากได้แต่ว่าก็ทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ต้องถอยหลังเหมือนกันนะครับก็แบบไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรนะครับถ้าเกิดนักเตะไม่ยอมลดค่าเหนื่อยก็เป็นเรื่องยากนะครับนับตั้งแต่เจดอนซานโชไปอยู่กับทางดอร์ทมุนด์อีกครั้งหนึ่งลงสนามไปแล้ว สิบสี่ นัดทุกรายการนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสการลงสนามลงเล่นแบบต่อเนื่องนะครับซึ่งถือได้ว่าเจ้าตัวก็เริ่มที่จะกลับมามีทิศมีทางเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับแต่อาจจะไม่ได้ perfect ไม่ได้แบบว่า สิบ เต็ม สิบ ขนาดนั้นนะครับแต่เรื่องของการย้ายทีมอย่างที่บอกกันไปครับถ้าเกิดเราดูสถานการณ์ในตอนนี้โอกาสย้ายแบบถาวรมันก็มีอย่างที่แจ้งกันออกมาในช่วงต้นนั่นแหละต้นคลิปนะฮะเทนฮากก็ มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าก็ยังไม่ได้เคลียร์กันเพราะฉะนั้นโอกาสย้ายแบบถาวรมันมีแต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์ของฝั่งผู้ซื้อด้วยว่าเขาจะไหวไหมนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ